ดีจ้ายายจาไมก้า พาม่วนยาย อี พี สามยายเฮ็ดคลิปสั้นๆเด้อจ้าหมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้ามาที่ไม้ใหม่เด้อจ้านี่
นี่เด้อพี่น้อง
อืมเอาหมานหมานบ่เออ
พอแล้ว มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เออ ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ อี พี สามยานมืดแบต
เก็บกันสั่นเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อจ้าเด้อ เออสั้นๆก็เบิ่งเด้อน้องพี่น้องเนาะเออไม่ได้แซวรถเด้อจ้าเด้อนี่จ้านี่บ้านสร้างคือเก่าเด้อจ้าสะพานเด้อพอละ
ยาง สิบยางบ่ได้เอาปันไดมาเด้อพี่น้อง
งามๆเออ
อุ้ยนั่น
อีพี สามลงมาซ่อมๆมึงเด้อจ้าเด้อนี่เออกำลังออกเด้อจ้าเด้อนี่
จ้าแน่เด้อพี่น้อง
อืม
ตัวนี้เอาไว้นี่ก่อน
เออ
เอาแต่ตัวนี้
ตัวตัวงามๆมันเนาะเสาเนาะนี่จ้า กำลังงามๆเออมามามาเก็บมา อี พี สามนี่จังไดกะน้อยๆก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้ยายนี่ยายลงมาซ่อมเดี๋ยวจะมันกำลังออกหน่อยๆด้วยจ้าเด้อเออมันบ่หน่อยแล้วมันใหญ่อยู่นี่กำลังกิน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ของมันแน่บ่เห็นมันตาดีจังเห็น
เนี่ยมั้ <laughs>
เออ
เออเออนี่ย่านคันบนก็นี่แบตหมดได้เท่า
ให้ ให้มีเถอะ
นี่ดินี่งามๆเออแบตเหลืออยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองแล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะแบตหมด
ยาแบดนั่นแหละ เก็บแล้วนะ
นี่จ้ากำลังออกบ่ได้เอาเข้าไว้ทางในเนาะอืมไปไป
เอ อย่างก่อนเลย
เก็บเก็บก่อน
ตัวเลยครับบ่มีคนมาเอา
นี่ พี่น้องเอ้ย
ดีเลย
กำลังออกกำลังออกมือนี่เอ้ยมือนี่มาซ่อมใหม่ซื้อๆได้อจ้านี่เห็นบ่เออออกแซวเลยนี่พี่น้องเอ้ยอีพี่สามมาซ่อมใหม่ซื้อๆเด้อเดี๋ยวตดมาใส่เด้อทั้งพี่
โอ้ย
เหยียบเหยียบเห็นบ่เห็นบ่รัวๆไปเลยเออให้เบิ่งงามๆเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยนี่ได้พอกินอยู่ส่วนเก็บได้หลายอยู่เด้อจ้าเด้อได้หลายๆเออมันจะดอกงามๆเด้อจ้าเด้อนี่นี่นี่พี่น้องได้หลายได้หลายเออสองกระตาแล้วสามกระตากำลังเข้าเออ วี พี สามรัวๆไปเลยอืมเอาเก็บเถอะ อืม เปิด
มันบ่ทันคืนจากโพอยู่พี่น้อง
อืม เออหมานหมานหมาน นี่ เออหมานหมานหมาน เก็บ เป็นก้อๆเลื่อนหัวเถาเนาะเออ
อืม เออใส่มือด้วยพี่น้อง
เออ เออ นี่งามงาม งามงามเลปังปังปังเนาะเถาเนาะ
ดอกหนึ่งดอก เดี๋ยวปั้น
เออ
ปั้นอันนี้เลยพี่น้องโอ้ย
อืม นี่ พี่น้องเอ้ย นี่งามงามอุ้ยขาวอ้วนๆเถา ปัดปัดปัด เก็บ เออ มีด มีดปาดเอา เออ
อืม
งามเลยเลยเลย
เอา เอามาเห็นน้ำมือ
เอาเฮ้ย เออน่ะเห็นอยู่เออ เห็นบ่
ตัวหน่อยบ่เอา
เออมันบ่หน่อยเด้มันงามๆเลยนี่กำลังกิน
บ่นี่ตัวนี้บ่เอา
นี่ ตัวนี้เป็นโกโก้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่อ๋อเออไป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 กลับไปเลย เราพานกลับไปเงินเลย กลับไปเลย คือจะพานแล้วจ้า นี่ยายมาหอนเฮือนแล้วยายกะล้างเด้อจ้าเด้อ
นี่
ยายล้างต้มเด้อจ้า
นี่เล่มนึงอยู่ไสล่ะ
อันนี้ ดอกบ้านยายต้มตาหากเด้อจ้าหากยายบ่ทันต้มดอกจู้มันยายต้มแต่ดอกบ้านเด้อจ้าเด้อ จบคลิป อี พี สามยายใหญ่เพียงแค่นี้เด้อจ้า จ้าเด้อยายสิจบคลิป อยู่ในหม้อต้มกับตาทองอยู่ผิงไฟอยู่เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์แทยายโดยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคน
สวัสดีคร
จะคัอยติดตามคลิปต่อไปได้ด้วยจ้าเด้อ
บ ตาครับยายสิไปเฮ็ดหยังมื้ออื่น
อืม <laughs> ขอให้ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อแฟนคลับเอ้ยอืมให้อยู่ดีมีแห้งอายุมันคนยืนอายุมันคนยืนนะอย่าให้โรคโควิดอย่าไปไกลไปไกลเด้อจ้ารักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ <laughs>